ยางรถแทรกเตอร์มือสอง สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก เข้าเพิ่มอีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็รหัสสินค้า เจ็ดห้าสี่ ค่ะ สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง เจ็ดห้าสี่ ได้เลยนะ ตัวนี้ก็หน้ากว้างนะคะ สิบสามจุดหก ขอบกระทะ ยี่สิบหก นะคะ ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วเลยนะคะ เกลี้ยงๆเลยนะคะ ด้านในไม่มีรองสตีมไม่มีรั่วไม่มีปะตรงไหนเลยนะคะ เนื้อยางก็ยังสดอยู่เลยนะคะ ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ แก้มข้างไม่แตกไม่ร้าวไม่ฉีกนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รุ่น F สามสิบห้า นะ ก็สำหรับคู่นี้พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ แจ้งรหัสนี้มาได้เลย ขอปล่อยที่ราคาคู่ละ หกพันหกร้อย บาทละกันเนาะ หกพันหกร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหกเก้าหนึ่ง ค่ะ หรือแอดไลน์มาเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันเนาะ ถ้ามารับเองงานที่หน้าร้านได้ก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร วรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ติดต่อมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ แต่ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะ ว่าจะมาชมยางตัวไหนนะคะ เผื่อสินค้าถูกขายถูกจองไปมาไม่เจอของนะ ถ้าแบบ มาไม่ได้แจ้งนะคะ ก็ต้องโทรกันก่อนนะ ถ้าตัวไหนที่ปิดการขายแล้วน้ำตาลก็จะคอมเมนต์ไว้ใต้ในคอมเมนต์เนาะในคลิปนะคะ ว่าปิดการขายแล้วนะคะ นี่เลยนะ สนใจก็โทรหาน้ำตาลได้เลย แจ้ง เจ็ดห้าสี่ นะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ สภาพโอเคนะคะ สภาพโดยรวมก็โอเค เส้นหน้าเนี่ย จะสวยกว่าเส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ เส้นหน้าที่ถ่ายอยู่จะสวยกว่าเส้นที่อยู่ด้านหลัง พี่ๆท่านใดที่สนใจรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ